ฝั่งนี้ก็ใส่สปริง เดี๋ยวแป๊บ แล้วก็ อันนี้ก็จะใส่ยางวงนะครับคล้องไว้2เส้นนะครับ คล้องไว้2เส้นแล้วก็ ใช้ไขควงน้อยนะครับ ดันสปริงไว้ไม่ให้มันหลุด นะครับดันสปริงไว้แล้วก็ใส่แปลงถ่านเข้าไป นี่ ใส่แปลงถ่าน พุชเข้าไปแล้วก็ดึงยางวงนะครับเข้ามารัดฝั่งนี้ไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แค่นี้เราก็จะใส่ ทุ่นได้แล้วนะครับ ทีนี้แปลงถ่านที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย เรามาวัดดูนะครับว่ามันขนาดเท่ากันหรือเปล่า วัดดูนะครับว่ามันเข้าไปในช่องได้หรือเปล่านะครับ โอเคเข้าได้พอดีนะครับ เข้าในช่องได้พอดี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาย้ำสายมาเนี่ย ย้ำสายมาแบบเนี้ย มันจะไม่อยู่นะครับ เวลาที่ใช้งานเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะหลุดได้นะครับเคยเจอมาแล้วคือว่าเปลี่ยนแปลงถ่านแล้วใช้ไปสักเดือน2เดือนแล้วมันหลุดนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ของตัวเนี้ย เขาย้ำมาเฉยๆนะครับแบบว่าไม่ได้หนีบให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องได้ทำการ ปัดกีเพิ่มนะครับปัดกี เสริมนะครับเสริมเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะปัดกีให้เราขูดทำความสะอาดซะก่อน ก็คือ เคยเจอก็คือว่า เวลาใช้ไปสักพักหนึ่ง มันหลุดนะครับมันหลุด แล้วก็ต้องมาบัดกีย้ำอีกนะครับเสียเวลานะครับ ปกติถ้าเป็นเวฟ นี่ได้เลย โอเค แบบนี้ก็ค่อยมั่นใจหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกลัวมันหลุดนะครับกลัวมันหลุด เดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลย เนี่ยครับปกติถ้าอันนั้นอ่ะมันต้องย้ำหางปลาลักษณะแบบนี้เนี่ยแบบนี้แน่นแน่นอน แต่อันนี้คือว่า เขาแท็กปัดกีมานะครับเราก็ต้องได้ทำการแท็ก พอกเชื่อมนะครับ เชื่อมพอกไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ แต่ว่าถ้ายังปกติมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้มันจะไม่หลุดนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขนะ ไม่งั้นนะมันจะหลุดได้นะครับ นี่ครับอย่างที่บอกคือ น็อตตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสนิมนะเราไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้ของใหม่นะครับถ้ามันเป็นสนิมเนี่ยเราห้ามใช้นะเพราะว่ามันจะนำไฟฟ้าไม่ดีนะครับ อันนี้มันจะเป็นน็อตสแตนเลสนะครับน็อตเลส แล้วก็จะแกะน็อตออกมาก่อน มันเป็นฉนวนกันไฟนะครับตัวนี้ กันไฟรั่ว มีลูกยางอยู่นะครับ มีลูกยางโอริงกันไฟรั่วอยู่ นี่ออกมาแล้ว แล้วก็ใส่ตัวใหม่ไป นี่ตัวใหม่นี้ ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรใส่น็อตเฉยๆเปล่า ฝั่งนี้ใส่น็อตเฉยๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นแค่น็อตยึดเฉยๆก็ ใช้น็อต ธรรมดาของมัน ส่วนฝั่งนี้เราต้องใช้น็อตอย่างดีนะครับ ใช้น็อตอย่างดี ตัวนี้มันจะมี เราต้องใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถอดออกก่อน ลืมใส่ตัวนี้ เดี๋ยวเราเลื่อนใหม่ดีกว่า เลื่อนให้มันอยู่อีกฝั่งนึง แล้วก็ใส่อย่าลืมใส่แผ่นตัวนี้นะครับ เป็นฉนวนกันไฟ ฉนวนกันไฟทำอะไรดีครับ
อ๋อยังนะเป็นโมง แปด
นี่ เอาละใส่ฉนวนกันไฟ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้ใส่น็อตเก่านะครับน็อตเก่า เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรมันแค่ตัวยึดเฉยๆนะครับ น็อตใหม่เดี๋ยวเราจะใส่กับขั้วลบ
โอ้ยแปด
นี่น็อตใหม่นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับใส่แหวน ใส่แหวนไปก่อน ตามด้วยตัวนี้ นะครับตัวนี้ใช้น็อตใหม่นะครับน็อตเก่ามันเป็นสนิม ถ้าเกิดน็อตเป็นสนิมเนี่ยเพื่อนๆห้ามใช้นะครับเพราะว่า มันจะนำไฟฟ้าไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ ไดสตาร์ทเราทำงานไม่ดี แล้วก็ย้ำน็อตให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ย้ำให้แน่นเลยนะครับ อย่าลืม โอเคนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ชนวนนะครับชนวนกันไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ ใช้สปริงตัวเดิมนี่ใช้สปริงตัวเดิมนะครับ สปริงใหม่เนี่ยมันจะเป็นกลมๆเนาะ เราไม่ใช้เราใช้อันเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา ก่อนที่จะใส่สปริงเดี๋ยวเรามา test ก่อน ว่ามันเข้าออกดีไหม test ก่อน test ก่อนนะครับ โอเค นี่วันนี้มัน สไลด์ดีอยู่นะครับมันไม่ฝืดนะครับถือว่าใช้ได้ผ่าน มาดูฝั่งนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อมาตรงรุ่นเนี่ย มันก็จะไม่ฝืดนะครับแต่ถ้าเราซื้อมาผิดรุ่นเนี่ยบางทีมันก็ฝืดหรือว่ามันจะหลวมไปนะครับก็มีนะครับ เราก็ใส่สปริงเข้าไป รอบนี้เราจะใช้ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะใช้ยางวงนะครับสองเส้น นี่ยางวงขนาดเล็กนะครับสองเส้น คล้องไว้นะครับคล้องไว้แบบนี้แล้วเราก็ใช้ไขควงน้อย ดันสปริงไว้นะครับ ดันสปริงไว้แล้วก็ เอาแปรงถ่านใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ดึงตัวนี้นะครับมาคล้องไว้นี่ มาคล้องไว้ฝั่งนี้นะครับ เราไม่ต้องดึงแรงเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันจะขาดได้ นะครับดึงแค่พอประมาณ
น่าจะรั่วนี่
นี่ ครับลุง
เขียนใช่ไหม
นี่เราได้ประมาณนี้ละเดี๋ยวเราก็จะใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ใส่สปริง เดี๋ยวแป๊บ แล้วก็ อันนี้ก็จะใส่ยางวงนะครับคล้องไว้สองเส้นนะครับ คล้องไว้สองเส้นแล้วก็ ใช้ไขควงน้อยนะครับ ดันสปริงไว้ไม่ให้มันหลุด นะครับดันสปริงไว้แล้วก็ใส่แปรงถ่านเข้าไป นี่ ใส่แปรงถ่าน พุชเข้าไปแล้วก็ดึงยางวงนะครับเข้ามารับฝั่งนี้ไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แค่นี้เราก็จะใส่ ทุ่นได้แล้วนะครับ ทีนี้อันนี้ เราเช็คเสร็จแล้วเราก็จะทาจาระบีนิดหนึ่งนะครับทาจาระบีนิดเดียวไม่ต้องทาเยอะนะครับ อย่าลืมใส่ แหวนนะครับมันมีแหวนอยู่นะครับ นี่ฝั่ง อย่าลืมใส่แหวนนะครับแหวน ใส่แหวนเสร็จแล้วแล้วก็ประกบลงไป มันยังไม่ลงใช่ไหมครับไม่ลงแล้วก็เคลียร์ ใช้นี่เคลียร์นะครับ เคลียร์ลง นี่เห็นไหมครับได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ตัด โชว์ แล้วก็ตัด
มาไปหน่อย
เรือไม่ลง
น่าจะรั่ว
ครับแล้วก็ตัดโชว์ นี่ แล้วเราก็เรียงให้มันดีนะครับ เรียงให้มันดี จัดทรงให้ดีนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตอนนี้นะครับอันนี้ตอนที่เราถอดเนี่ย ตอนที่เราเอาออกเนี่ย แม่เหล็กตัวนี้เราต้องใส่ให้ตรงนะครับห้ามกลับขั้วกันนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราก็จะใส่ฝั่งนี้ อันนี้ได้แล้วนะครับ <coughs> ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้มันจะมีลูกปืนเข็มอยู่ฝั่งนี้มีลูกปืนแต่ฝั่งนี้มันไม่มีลูกปืนมีฝั่งนี้มันจะเป็นบูทนะครับบูทรับไว้เฉยๆ อย่าลืมใส่แหวนนะครับอันนี้ข้างนี้มีแหวนเลย นี่มีแหวน นี่ครับอันนี้เราได้ mark ไว้แล้วนะครับนี่ mark ไว้ แล้วก็ใส่ให้ตรง ห้ามสลับแม่เหล็กนะครับสลับแม่เหล็กเดี๋ยว มีเรื่องนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาแน่นอน ใส่ให้ตรง mark นะครับ เดี๋ยวก็ขันน็อตเดี๋ยวเราจะมา test กันเลยนะครับว่า มันสามารถสตาร์ทได้ไหม ถ้ามันสตาร์ทได้ก็โอเค ถ้าสตาร์ทไม่ได้ก็เปลี่ยนลูกใหม่ <laughs> เปลี่ยนลูกใหม่ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าของแท้นี่จะเป็นพัน ถ้าตามท้องตลาดก็ อันละไม่กี่ร้อยนะครับ เปลี่ยนเองก็อันละไม่กี่ร้อย ถ้า ให้ร้านเปลี่ยนก็ มันจะบวกค่าแรงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ขันตัวนี้ให้แน่นนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเทสกันเลย เอาแบตลูกนี้ test แล้วกัน เวลาเพื่อนๆ test เนี่ย ขั้วบวกนี่ต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับขั้วลบนี่คือตัวใส่ติดกับโครงเลยนะครับ ห้ามสลับขั้วกันนะครับ ถ้าเราสลับขั้วกันเนี่ยมอเตอร์มีปัญหาแน่นอนนะครับ ห้ามสลับขั้วกัน เอาละเดี๋ยวเราจะเคลียร์นะครับ อันนี้ลงโครงแล้วนะครับหนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ ถ้าเรามองแบบนี้มันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับถ้าเรามองตรงๆแบบนี้มันจะหมุนไปทางซ้ายเอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยมัน ส่วนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงถ่านได้นะถ้าเป็น Yamaha เนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนทุกยกลูกเลย Yamaha เนี่ยไดสตาร์มันเล็กมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเฉพาะแปลงถ่านเนี่ยแรงไม่พอนะครับ อันนี้ไดมันลูกใหญ่ก็ตามไซส์มันนะครับ อันนี้มันอยู่ยังไงนี่ อยู่อย่างนี้นะครับนะ ทำอะไรดีครับ
ว่างไหม ดูรถกันหน่อยดิ
รถ
รถพ่วงข้าง
อ๋อเอามานี้ได้ไหม
มายังไงอ่ะสตาร์ทไม่ติด
ถ้าไปนู้นผมจะไม่ได้ไปอ่ะ
น่าจะไม่รู้น่าจะเป็นชุดไฟมันอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ก็ต้องมาถีบมา
เดี๋ยวนะ
ไปขี่ลูกคุณมาแล้วนะ
ซื้อกุญแจสตาร์ท โอเค